ต่อมานะคะเรามาดูหัวข้อที่2หัวข้อที่2ก็คือ รากที่ n ในระบบจำนวนจริงนะคะและจำนวนจริงในรูปของกรณฑ์กรณฑ์ในที่นี้ก็คืออะไรก็คือรากถูกไหม เรามาดู การบวกการลบคูณหารของกรณฑ์นะคะก็มาดูว่า หาวิธีหาคำตอบหายังไงอันนี้เป็นรากที่อะไหรคะรากที่2ถูกไหมอันนี้ก็รากที่2รากที่2เหมือนกันดังนั้นเราต้องทำให้เป็นรากอย่างต่ำก่อนรากอย่างต่ำหมายความว่าไงคะก็คือต้องทำการถอดออกมาให้ได้มากที่สุดตัวนี้18พี่เอา18นะคะไปหารด้วยจำนวนเฉพาะพี่เริ่มที่2นะ2 9 18นะคะ3 3 9ทันไหมคะสุดแล้วถูกไหมเราได้จำนวนเฉพาะหมดแล้วอันนี้คือรากที่2ถูกป่ะคะรากที่2คือยังไงคะเหมือนกัน2ตัว ดึงออกมานอกรูทได้1ตัวถูกไหมดังนั้นเราจะได้3ติด2ติด square root ป่ะยังติดอยู่เพราะไม่มีคู่ออกมาใช่ไหมคะก็ติดในรูทเอาไว้แบบนี้ต่อมาค่ะ162 162เราก็ทดนะคะ162เห็นเป็นเลขคู่แบบนี้เอาอะไรหารเลยคะเอา2หารนะคะ2 8 16 2 1 2ต่อไปค่ะ3นะคะ3 2 6นะคะ3 7 21ต่อไป3ค่ะ3 9 27แล้วก็3 3 9แบบนี้นะคะรากที่เท่าไหร่คะรากที่2เหมือนกัน2ตัวดึงออกมานอกรูทได้1ตัวทันไหมดังนั้นเราจะได้ออกมาเป็น3 2ตัวทันไหมถูกปะดึงออกมานอกรูทได้เห็นไหม2ตัวติดรูทอยู่ square root 2ทันไหมคะ ต่อมาเรามาดู50ค่ะ50ที่ทดนะคะ50เห็นเป็นเลข คู่เอาอะไรหารดีคะ เอา2หารถูกไหม2 2 4 2 5 10ต่อไปค่ะ5 5 25เหมือนกัน2ตัวดึงออกมานอกรูทได้1ตัวดังนั้นเราจะได้ ตรงนี้เป็นลบใช่ไหมคะเป็นลบเราก็ใช้เครื่องหมายลบถูกไหมลบเลยคะ5ติด square root 2อยู่ทันป่ะ โอเคขั้นตอนต่อไปค่ะ วิธีการ เราต้องทำให้ตรงนี้เป็นผลสำเร็จให้เรียบร้อยก่อนเนาะทำให้เป็นผลสำเร็จทำยังไงคะก็คูณ3ให้เรียบร้อยนะคะบรรทัดนี้เราก็จะได้3 รูท2ถูกไหมตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นอะไรคะ9รูท2ลบ5รูท2แบบนี้ รูท2เหมือนกันนะคะบวกลบกันได้โอเคไหมหนูต้องดูว่าเป็นรากเดียวกันหรือเปล่าอย่างนี้รากที่2ของ2เหมือนกันนะคะจับเลขมาบวกหรือว่าลบกันได้เลยนะคะ จะได้3บวก9ลบ5แล้วอะไรคะรูท2ยังอยู่นะโอเคปะ จากนั้นเราก็ดูนะคะ9เป็นไงคะ บวก3เป็น12 12ลบ5เหลือ7รูท2ทันปะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ 2.2 นะคะ คราวนี้เป็นรากที่3เห็นไหมรากที่3มันคือรากเลขคี่ต้องระวังตัวที่ภายในรากติดลบนะคะ แบบนี้ถอดออกมาต้องได้ติดลบเพราะรากเป็นเลขคี่โอเคไหมก่อนอื่นเราต้องทำให้เป็นรากอย่างต่ำก่อนนะคะก็เอา250นะคะไปหารด้วยจำนวนเฉพาะไปเรื่อยๆลงท้ายด้วย0หาร5เลยค่ะ5 5 25 50ถูกไหมลงท้ายด้วย0อีกแล้วหาร5เลยค่ะ ลงท้ายด้วย0ก็เหลืออะไร เหมือนกัน2ตัวนะคะดึงออกมานอกรูทได้1ตัว เราจะได้5รากที่3ยังติดอะไรอยู่เนี่ย2อยู่ข้างในอยู่ถูกไหมเรามีลบ4เราเขียนรอไว้นะคะแล้วก็เอา6 8 6นี้ไปหารนะด้วยจำนวนเฉพาะยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะว่าเป็นเครื่องหมายลบเอาไปหารก่อน หารลงท้ายด้วย6ค่ะเป็นเลขคู่เอา2หาร2 3 6 2 4 8 2 3 6ต่อไปค่ะแม่7นะแม่7 7 4 28ถูกไหม7อะไรได้63คะ7 9ถูกไหมเราก็ได้7 7แบบนี้รากที่3เหมือนกัน3ตัวดึงออกมานอกรูทได้1ตัวแต่อย่าลืมว่าภายในเป็นไงเอ่ยติดลบต้องถอดออกมาได้ติดลบถูกป่ะเพราะรากเป็นเลขคี่นะพี่ย้ำหลายรอบแล้วนะคะติด square root อะไรอยู่คะยังติดเลขอะไรอยู่2อยู่ข้างในโอเคป่ะ6เราเขียนรอไว้เหมือนเดิมเอา16มาหารค่ะ16นะคะหารตรงท้ายด้วยเลขคู่หาร2เนาะ2 8 16 2 4 8 2 2 4เหมือนกัน2ตัวดึงออกมานอกรูทได้1ตัวนะ ถูกไหมเป็นแบบนี้นะคะต่อมาเราต้องทำให้เป็นผลสำเร็จนะคะ โดยการตัวไหนคูณได้เราก็คูณนะคะก่อนที่จะนำมารวมกันทีนี้ได้5รากที่3ของ2ลบ4นะคะคูณกับลบ7 7 4 28ต้องได้บวกถูกไหมลบคูณลบเป็นบวกรากที่3นะคะของ2 6 2เป็นไง12นะคะรากที่3ของ2แบบนี้รากเดียวกันหรือเปล่าบวกลบกันได้ไหมคะ บวกลบการบวกลบต้องรากเดียวกันถึงจะบวกลบกันได้เหมือนกันไหมเนี่ยเหมือนกันงั้นพี่เขียนรอไว้เลยนะคะรากที่3ของ2รอเอาไว้แบบนี้ เสร็จแล้วนำสัมประสิทธิ์ข้างหน้ารากนะคะมาบวกลบกัน ตามเครื่องหมายที่เขาโชว์เลยเป็นแบบนี้ นำบวกกันค่ะ5 28 12บวกทีเดียวเลยนะบวกกันให้หมด8บวก2เป็น10 10บวก5เป็น15ทด1ทันไหม2เป็น3เป็น4 45รากที่3ของ2ตอบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการสังยุคนะคะการสังยุคคืออะไรก็คือการทำส่วนเนี่ยไม่ให้ติดรากนะวิธีการทำยังไงคะดูนะคะสังยุคก็คือการที่เอาตัวรูทมันเนี่ยแหละตัวรูทตัวเดิมมันนะคะ คูณตัวข้อนี้เข้าไปแต่ว่าต้องเปลี่ยนเครื่องหมายโอเคไหมถ้านี่เป็นบวกนี่ก็จะเป็นลบนี่คือการสังยุคนะคะคูณข้างล่างอย่างเดียวได้ป่ะไม่ได้ค่าจะเปลี่ยนต้องคูณข้างบนด้วยเปรียบเสมือนคูณ1ถูกไหมตัดกันได้1ค่าไม่เปลี่ยนเปรียบเสมือนคูณ1เราทำอย่างนี้เพื่ออะไรคะเดี๋ยวมาดูเศษคูณเศษนะคะ เศษคูณเศษ1คูณอะไรก็ได้ตัวมันถูกไหม แบบนี้ใช่ไหมคะ ส่วนด้วยอันนี้ต้องเข้าสูตรละ เปรียบเสมือน หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังสูตรอะไรคะผลต่างกำลังสองการสังยุคจะอาศัยสูตรนี้เสมอนะคะหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสองได้หน้าบวกหลังนะคะคูณกับหน้าลบหลัง ใช่ไหมคราวนี้เราก็ต้องได้อะไรคะหน้าของเราคืออะไรเอ่ยหน้าของเราก็คือรูท5หลังของเราก็คือรูท3ดังนั้นหน้ายกกำลังสองลบหลังยกกำลังสองถูกไหมได้เหมือนกันถูกปะเพราะนี่หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังต้องได้แหละหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองสิถูกไหมคะดังนั้นตรงนี้ข้างบนเราทำอะไรไม่ได้เราก็เขียนเอาไว้นะคะส่วนข้างล่าง รากที่2ยกกำลังสอง square root ทำไมคะหลุดถูกไหม square root หลุดดังนั้นนี่เรารู้จุดประสงค์หรือยังคะส่วนเรารากหายไปละไม่ติดรากแล้วนะคะ5ลบ3เหลืออะไรเอ่ยเหลือ2โอเคป่ะจบแล้วข้อนี้ค่ะ เรามาดูที่ข้อที่2ข้อที่2แบบนี้มีรูททั้งเศษทั้งส่วนเป็นไงคะเราต้องเลือกไม่ให้ส่วนติดรากทันไหมเขาไม่นิยมให้ส่วนติดรากดังนั้นเราต้องคูณด้วยอะไรเอ่ย ตัวเดิมแต่เปลี่ยนเครื่องหมายเห็นไหมอันนี้เป็นบวกเราต้องเป็นอะไรเป็นลบ คูณทั้งเศษทั้งส่วนคูณตัวส่วนอย่างเดียวไม่ได้ค่าจะเปลี่ยนนะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะเปรียบเสมือนนี้ทันไหม ถูกปะเราดูที่ตัวเศษก่อนนะ เศษเหมือนกันเลยถูกปะ เป็นยกกำลังสองทันปะคะ ใช่ปะเพราะมันเป็นวงเล็บเดียวกันส่วนข้างล่างหน้าบวกหลังหน้าลบหลังอีกละก็กลายเป็นหน้ายกกำลังสอง ลบตัวหลังยกกำลังสอง โอเคปะ ข้างบนเราเป็นไงคะข้างบนเราต้องเข้าสูตรอะไรเนี่ย กำลังสองสมบูรณ์นั่นคือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองได้เลยเอ่ยหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองสูตรพวกนี้ต้องแม่นนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็ได้หน้ากำลังสองลบ2คูณหน้าคูณหลังนะคะแล้วบวกด้วยหลังยกกำลังสอง หารด้วยตัวส่วนนะคะตัวส่วนเป็นยังไงรากที่2เจอกำลังสองรากหลุดรากหลุดโอเคป่ะตัวนี้ก็หลุดนะคะ2รูท เรามาดู6จะคูณกับ2เขียนแบบนี้ก็ได้โอเคป่ะบวก2รูทหลุดตรงนี้เหลืออะไรคะ4ถูกป่ะอย่างนี้ทำไงต่อเอ่ย ต่อไปเลยตัวนี้ถอดได้อีกไหมนะคะเรามาดู6เนี่ยดู6นะคะ6เกิดจากอะไรคะ2คูณอะไรคะ มันมี2อยู่แล้วก็มี6ใช่ป่ะ6เกิดจาก2คูณ3ทันป่ะ อันนี้เหมือนกันกี่ตัว2ตัวดึงออกมานอกรูทได้1ตัวเอา6มาบวกกับ2ก่อนค่ะกลายเป็นอะไรเอ่ย8ถูกป่ะ8ตัวนี้ลบ2นะคะมี2อยู่เอา2ออกมาถูกไหมเราติดรูทอะไรอยู่รูท3ทันป่ะ ส่วนเราจะเป็น4ถูกไหมคะพี่ขอมาต่อตรงนี้นะ เอาตัวนี้มาต่อ8ลบ4ทันป่ะ2 2เป็น4รูท3ส่วนด้วย4เราต้องเอาตัวที่หารด้วยทั้งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หารให้ลงตัวนะคะ4 2 4 1 4ถูกไหม4 2 8 4 1 4ถูกป่ะ2ลบรูท3ส่วน1ทันไหม เราก็จะได้2ลบรูท3ทันปะทำไมพี่ต้องตัดได้ทั้ง2ตัวคะเพราะว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย ถูกไหมดูนะมันต้องเกิดจาก8ส่วน4ลบกับ2คูณ2รูท3ส่วน4ถูกปะล่ะส่วนมันร่วมกันอยู่ดังนั้นพี่ก็เลยต้องตัดรวมแบบนี้ใช่ไหม4 1 4 4 2 8 4 1 4 4 1 4เห็นไหมได้เท่ากันโอเคไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ